ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีพิจิกทุกท่านที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง ในช่องของเราในวันนี้ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ คลิปของเรานั้นเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโชคลาภให้ท่านได้รับฟังกันทุกท่าน การฟังคลิปของเรานั้นใช่ว่าจะต้องเชื่อไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เรามาเสนอแนะให้ท่านได้เป็นแนวทางในการที่เรียกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีเราก็มาชี้แนะแนวทางให้ท่านมีความสว่างไสวได้รับฟังคลิปของเรากันในวันนี้ก็ถือว่าท่านที่เข้ามาฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ถือว่าโชคดี ที่เรียกว่าเข้ามารับฟังได้ก่อนใครในช่วงนี้ การทำนายดูดวงชะตาราศีนั่นก็ใช้ ในหลักของตำราของโหราศาสตร์ไทยและจะอ้างอิงจากดวงดาวต่างๆ ที่มีการโคจรโยกย้ายซึ่งจะทำให้ราศีต่างๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะราศีพิจิกในช่วงนี้ก็จะมีการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงดวงชะตา สำหรับในช่วงนี้ที่เรียกว่าดาวพระอาทิตย์นั้นจะเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนั้น เป็นระยะเวลาระยะหนึ่งก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น ได้มองเห็นทางที่เรียกว่าร่ำรวยหรือว่ามีความสว่างไสวในด้านของการงานการเงิน ในด้านโชคลาภและความรักนั้นก็จะรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง มาในทางที่เรียกว่าทิศที่ดี จะมีการทำอะไรก็จะมีการที่เรียกว่ามีคนคอยสนับสนุนหรือมีการที่เรียกว่ามีคนคอยยกย่องมีผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ให้ความสนับสนุนท่านอย่างเป็นรูปธรรมก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุกรูปทุกแบบจะทำให้ช่วงนี้จะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะมีผลสำเร็จในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้น ก็จะมีเพื่อนมีฝูงและมีคนที่คอย หรือว่าเคยทำงานร่วมกับเราในช่วงนี้ก็จะให้ความ สนิทสนมกันดีไม่ติดไม่ขัดมีอะไรก็ปรึกษากันได้รวมถึงลูกๆหลานๆก็จะมาช่วยแบ่งภาระ บางสิ่งบางอย่างลงไปได้ในช่วงนี้สำหรับในด้านการเงิน ของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางท่านนั้นก็ มีถึงกับเหลือใช้เหลือเก็บบางท่านนั้นก็จะเอาไปลงทุนอะไรก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะทำอะไรชาวราศีพิจิกนั้นก็นับว่าจะเจอกับโชคกับลาภอันยิ่งใหญ่ ในด้านของ ในด้านของการที่เรียกว่าท่านใดที่ยังว่างงานอยู่ ว่างงานอยู่ในช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่งานใกล้งานไกลก็จะมีให้ท่านทำหรือว่าให้ท่านเลือกทำได้อย่าง เรียกว่าสบายอกสบายใจในช่วงนี้หนำซ้ำยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังอีกต่างหาก ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ถ้าหากว่าติดขัดในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็จะมีคนที่เรียกว่านำพาให้ท่านสมหวังได้ ในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเงินให้ท่านระมัดระวังพอเขาเห็นเรามีสตุ้งสตางกันบ้าง ในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนบางคนเข้ามา ขอหยิบขอยืมหรือว่ามาตั้งใจหลอกลวงเราโดยตรงก็มีถ้าหากว่าเราเชื่อเขา เราก็จะต้องเสียใจในภายหลังต่อมาอีกประมาณไม่กี่วันนั้น ดาวทั้งหลายก็จะมีการโคจรอาทิเช่นดาวพุธนั้นก็จะเข้าสู่ในราศีพฤษภอีกเช่นเดียวกันก็จะทำให้ในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันในด้านของการทำงาน บางชิ้นบางอันนั้นอาจจะมีการสะดุดลงได้บ้างบางท่านที่เคยทำงานอะไรที่เคยผิดผิดพลาดพลาดในช่วงนั้นก็ จะมีคนคอยกระแนะกระแหนหรือว่าคอยชิงดีชิงเด่นตัวเราบอกได้เลยว่าเขาผู้นั้นคอยจะ ทำให้เจ้านายของเรานั้นมีความที่เรียกว่าจับผิดเราอยู่ถ้าหากว่าท่านทำสิ่งไรนั้นต้องระมัดระวังชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่มีค่าให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการสูญเสียหรือว่ามีการของสูญหายในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวัง ถ้าหากว่าท่านจะคบใคร ก็อย่าไว้ใจเขามากนักในช่วงนี้ เรารู้แต่หน้าไม่รู้แต่ใจเขาว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องการเงินการทองนั้นจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ภายในช่วงนี้ ท่านที่จะมีรายจ่ายมากก็ให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้อาจจะมีจ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าจ่ายสิ่งของต่างๆในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังอีกต่างหากคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ท่านอาจจะ เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือเราอีกก็ได้ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนใจดี ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วชาวราศีพิจิกนั้น ในช่วงที่ผ่านมานั้น ก็ถือว่าท่านทำความดีไว้มากมายก่ายกอง ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็มีคนสรรเสริญและยกย่อง ให้เกียรติท่านอยู่เสมอ ในช่วงของความรักนั้นชาวราศีพิจิกนั้นก็จะพบที่เรียกว่ารักแท้ จะมีช่วงที่เรียกว่ามีคนเข้ามาหาท่านมากมายแต่ท่านก็ยังไม่ค่อยจะตัดสินใจเท่าไหร่นักในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไปถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะได้แต่งงานกันก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ท่านเติมความรักด้วยการชวนกันไปทำบุญทำทานและเสริมดวงชะตา จะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าไปให้อาหารสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลา ทำทานกับคนผู้ยากไร้หรือคนพิการจะเป็นการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งและมั่นคงสืบต่อไป ก็ขอให้ท่านที่แต่งงานกันแล้วจงมีความสุขจงมีโชคมีลาภ และอาจจะมีบุตรและอาจจะมีธิดาเข้ามาอีกก็ได้ในช่วงนี้ เรียกว่าความรักของท่านนั้นจะมั่นคง สืบต่อไปในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ก็พอมีบ้างแต่ก็ยังไม่มากนักเรียกว่ายังเป็นโชคที่ต้องทำงานแลกกับหยาดเหงื่อและ เรียกว่าเราต้องทำงานถึงจะได้เงินมา ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปถูกหวยรวยโปหรือว่าเราจะต้องไปเสี่ยงโชคได้โน่นได้นี่การที่เราทำงานหาเงินของเรามานั้น ถ้าหากว่าเราได้เงินดีก็ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกันเรายิ่งขยันทำงาน เราก็ยิ่งได้เงินเงินของท่านนั้นจะมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเท่าที่เรา ทำมานั้นก็ถือว่าเป็นความดีของเรา เงินทุกบาททุกสตางค์เราได้มานั้นก็คุ้มค่าเหนื่อย ก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเรานั้นจงมีความสุขความเจริญกัน ไม่ว่าท่านจะคิดสิ่งไร ก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาในด้านของความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามที่บอกนั่นนะครับให้ไปทำบุญทำทาน ปล่อยสัตว์นกสัตว์ บกหรือว่า สัตว์น้ำอะไรนี่จะเป็นการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาของท่านให้มั่นคงถ้าหากว่าท่าน ไปทำบุญหรือว่าไปสังฆทานจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินการทองสรุปแล้วก็ มีใช้มีสอยไม่ขาดมือในช่วงของดวงดาวต่างๆที่มีการโยกย้าย จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น ผันเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จมาเป็นเงินเป็นทองได้ รวมกระทั่งลูกหลานเราก็ได้อาศัย หรือว่ามีคนที่เรียกว่า นำพาให้เรานั้นมีความสุขไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าในเรื่องของ อุบัติเหตุในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นบ้างได้เล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะมีการที่เรียกว่า ของมีคมหล่นตกทับเท้าหรือว่าทบ ทับมือเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนอันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวัง ก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเอาไว้ถ้าหากว่าเราระวังก็อาจจะไม่มีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพ ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในเรื่องของความดันไขมัน สำหรับท่านที่สูงอายุให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดี การฟังคลิปของเรานี้ถ้าหากว่า เห็นมี ประโยชน์ก็ขอให้ท่านโปรดกดติดตามไว้ ถ้าหากว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงมีความสุขและความเจริญต่อไป สวัสดีครับ